อ่ะก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube คนดูทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม FS19 นะครับ นี่ก็วันนี้เราจะพา SANY ไปออกงานนะทุกคนนะ เราจะพาไปเคลียร์งานถนนนะอยู่กับเจ้า SANY เลยเป็นไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรนะผม นี่ SANY เป็น SY215 Super ACE นะก็บุ้งกีสีดำสวยมาก เป็นรถของพี่ต้องครับผม นี่พี่ต้องได้วาดบูมอาร์มใหม่ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกับเทเลอร์นี้เป็นเทเลอร์ซีรีส์700 2คัน 12 ล้อทำคล้ายๆรถของช่องดัมซิงซุปเปอร์ยาวเป็นคือแรงบันดาลใจในการทำรถคันนี้ขึ้นมา <laughs> ก็ขออนุญาตด้วยนะครับผมมา วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาในนี้เอางานเลยผมไป โอเคผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันเลย นี่ คันนี้มีมุมมองภายในนะทุกคนนะ แต่ว่าจะมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวเราจะค้ำหลังขึ้นเอาดีกว่า นี่ ไปเดี๋ยวเราเก็บ บุงกีไว้ก่อน ปั๊บโอเคไป เดี๋ยวเราจะออกหน้างานกันเลยผม ซึ่งงานของเราก็อยู่แถวสะพานนะทุกคนนะฝั่งนู้นเลยเห็นไหมอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ <laughs> ไปทุกคนออกงานกันเลยครับผม ก็ใกล้จะถึง 5,000 sub แล้วนะทุกคนนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยจนถึง 5,500 sub เดี๋ยวผมจะทำการแจก map ไทยmap ไทยที่ผมได้เล่นไปใน live stream เมื่อวานนี้ใน stream เมื่อวาน ผมได้รีวิวให้ดูแล้วแหละคร่าวๆเนาะ นี่ทุกคนหน้างานเราอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะนี่จริงเอาแมคโครขับมาก็ได้นะ <laughs> แต่ผมกลัวถนนเขาจะพังไง นี่ไป เราจอดไว้นี้แล้วกัน ดับเครื่องไว้เลย เราจะเอาแมคโครลงนะทุกคนนะ ปั๊บ เราต้องลงแบบให้นิ่มที่สุดนะทุกคนนะ เพื่อความปลอดภัยของเรา <laughs> หล่อมากเลย Super ACE SY215 นะทุกคน ปั๊บ โอเคผมนี่ เฮ้ยสะพาน นี่คือเราต้องเอาบูมลงนะทุกคนนะเพราะว่าสะพานมันค่อนข้างที่จะต่ำกว่าระยะยกของแมคโคร <laughs> เฮ้ย มีอันนี้ขวางเดี๋ยวผมขอเคลียร์ออกก่อนนะทุกคนนะ <laughs> เคลียร์ออกได้ไหมเนี่ยเอ้ยล้ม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  <laughs> เราต้องระวัง เฮ้ย ล้มเลย นี่ค่อยๆไปลูกพี่ นี่ ส่วนอันนี้ล้มแล้วเราตักออกได้ไหมวะ อุ้ย ตักได้อยู่นะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไว้แถวๆนี้แล้วกันนี่ โอเคผม ออกเดินทางกันเลย นี่เราจะมาเคลียร์ดินตรงถนนนะทุกคนนะ รู้สึกว่าช่วงนั้นน้ำท่วมอ่ะน้ำมันก็เลยขังไว้ช่วงนั้นฝนตกแรง <laughs> น้ำก็เลยท่วมเพราะว่าตรงนี้เหมือนมันจะเป็นพื้นที่ ราบ มันก็เลยท่วมได้ง่าย ไปโอเคผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ดินตรงนี้ก่อนละกัน เอ้าโอ้ผมลืมซื้อที่วะ <laughs> ประจำเลยนะนี่ เราซื้อที่ปั๊บ จอดผมจะไปซื้อที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมเอามาวางไว้ข้างถนนเลยละกัน เดี๋ยวดินพวกนี้เราค่อยเคลียร์ออกนะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยเอา6ล้อมาใส่ออกละกันวันนี้เราเอาแมคโครมาเคลียร์ลิง ถนนก่อน อันนี้เป็น แมปไทย V3 นะทุกคนนะเป็นแมปไทยเวอร์ชัน3ก็นี่ก็เป็นคลิปที่2ในการเล่นเนาะในการเล่นแมปไทยเวอร์ชัน3เดี๋ยวจะทำ คลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะเป็นคลิปของแมปเวอร์ชัน3นี่แหละ ผมอนาคตอาจจะวางขายนะทุกคนก็เผื่อใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้อะติดต่อมาจับจองกันไว้ก่อนเพราะว่าแมปนี้ก็เหลือทำอีกนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วผมนะนี่ ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร ตัวใหม่น่าจะเป็นตัว SY 200นะทุกคนใช่ SY 200เป็น200เฉยๆอ่ะ <laughs> ตัวแรกก็น่าจะเป็น SY 205หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่SANYก็สวยในแบบของSANYนะทุกคนเนาะ ก็หล่อคนละแบบกับรุ่นของค่ายต่างๆ <laughs> โอ้โห ซึ่งอันนี้เราก็ขึ้นบนถนนเลยนะทุกคนนะ ก็ถนนเขาอาจจะมีรอยบ้างนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเคลียร์ใหม่นะทุกคน เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ <laughs> ดูดิ น้ำยังขังอยู่เลย แต่ผมรู้สึกว่า control ของSANYจะยังไม่เร็วเท่าไอ้โคมัสุ เอ้ยไม่ใช่ ไม่เร็วเท่าแคทนะทุกคนนะ คือแคทนี่ control เขาจะเร็วมากเลย นี่ทุกคนวันนี้พามาเคลียร์งานนะ เดี๋ยวเร็วๆเร็วๆนี้อาจจะมี stream แบบนี้ให้ดูนะทุกคนนะ ใครที่อยากดูก็คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับผม <laughs> ส่วนใครที่อยากดู10ล้อก็รอชมนะครับผมนะ ก็กำลังหาลายอยู่ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะมีลายในใจแล้วแหละ ว่าจะเอาลายไหน ก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกันด้วย เดี๋ยวจะมีให้ดูเร็วๆนี้แน่นอน วันนี้ขออนุญาตมาเคลียร์ถนนก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาดินที่กองไว้ไปถมน้ำข้างล่างแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นดินแห้ง เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ ขึ้นได้ไหมเนาะ ผมขออนุญาตเคลียร์ดินตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มไปได้เลยนะทุกคนนะ มีรูปภาพสวยๆให้ได้ชมกันนะ ใครที่อยากดูภาพสวยๆอะไรก็เข้าไปได้ มีกลุ่มนี้มีซื้อขายมอดราคามิตรภาพแน่นอน <laughs> ก็ใครที่อยากเข้าก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ เข้าไปตอบคำถามให้ครบนะทุกคนนะ ตอบให้ตรงคำถามด้วย เดี๋ยวผมจะรับเข้าเอง มาแล้วทุกคน ดูดิ ลองจิ้มดูก่อนนะว่าข้างล่างมันลึกแค่ไหน <laughs> ผมขอเอาดินตรงนี้ขึ้นมาก่อน วันนี้ผมขอเล่นแบบว่าเป็นสีภาพ standard นะทุกคน <laughs> สีภาพเริ่มต้นแล้วกันเพราะว่าที่วันนี้ที่ผมไม่เล่นปรับภาพสวยก็เพราะว่าผมรู้สึกแสบตานะทุกคน <laughs> ก็ขอเล่นเป็นแบบภาพธรรมดาไปสักพักหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวใครที่อยากดูให้ผมเล่นภาพสวยก็รอก่อนนะ <laughs> ช่วงนี้ผมแสบตาเดี๋ยวเอาไว้ผมหายแสบแล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมอ่ะ นี่ขุดขึ้นมาก่อนเอาดินเปียกขึ้นมาก่อนนะทุกคนนะเอาขึ้นมาตาก <laughs> เดี๋ยวเราลองไปจิ้มก่อนนะทุกคนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาลื่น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  เอาแล้วทุกคนโอ้โหลื่นซะด้วยเมื่อกี้เนี่ยเอาไปกดถอยหลังอีกเดี๋ยวเราลองจิ้มดูดินก่อนทุกคน อ๋อดินแข็งอยู่นะทุกคนนะปลอดภัยปลอดภัยดินยังแข็งอยู่ <laughs> ลื่นเฉยเลยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าดินเปียกเอ้ยถ้าดินแบบว่าติดดินข้างล่างเป็นเลนเดี๋ยวบอกเลยว่าโอกาสติด 100% อะ <laughs> ตกได้ไงวะเนี่ย แต่ข้างล่างโชคดีที่ยังเป็นดินแข็งนะทุกคนนะข้างบนมันลื่น <laughs> เดี๋ยวเราขอเคลียร์ดินก่อนนี่ พลาดท่าตกได้ไงครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอเอาดินตรงนี้มาลองก่อนนะทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าลูกพี่เราขับตกได้ไง <laughs> เดี๋ยวผมขอทำทางสักครู่นะทุกคนนะ สวยจริงๆลื่นตก <laughs> ดีนะน้ำไม่ลึกมากทุกคน ถ้าน้ำเข้าปั๊มนี่จบเลย ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นนะทุกคนนะว่าจะขึ้นได้ไหม ลูกพี่พาท่าตกได้ไงครับเนี่ย <laughs> เราต้องเกาะขึ้นใช่ไหมทุกคนเราต้องเกาะขึ้น ลองเกาะขึ้นนะทุกคนนะจะขึ้นไหม เออขึ้นไหมลูกพี่ขึ้นไหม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  โอ้โหขึ้นเฉยเลย <laughs> โอ้ยเกือบขึ้นไม่ได้แล้วไหมนี่ โอ้โห สวยจริงๆครับผมนะเอา <laughs> โอ้อะไรของพี่แกวะโอ้ พลาดท่าตกเฉยเลยแสดงว่าคนขับยังประสบการณ์น้อยอยู่นะทุกคนนะ <laughs> โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้ละกันมาเคลียร์ถนนนี่ตรงนี้ก็เอาจริงก็เคลียร์แต่ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวส่วนตรงนี้เราก็ค่อยเอาไปถมที่หลังเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป <laughs> เอาโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันส่วนใครที่อยากดูแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีรถสวยๆมาแจก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ